สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Writer Tip ค่ะ ซึ่งคำถามคือ
พี่กันครับเราสามารถเอาสัตว์ในเทพนิยายมาเขียนเป็นนิยายได้ไหมครับ
ก็ก่อนจะฟังคำตอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะคะ ได้แน่นอนค่ะ คือความจริงแล้วแฟนตาซีเป็นอะไรที่เปิดกว้างมากๆ คือถ้าน้องอยากจะเขียนอะไรน้องเอามาใส่ได้เลย เพียงแต่ว่าการเอามาใส่เนี่ยมันก็อาจจะมีตั้งแต่ระดับ simple คือเอาหยิบมาเลย อย่างเช่นละครเกี่ยวกับพวกเทพเซียนของจีนเนี่ยมันก็จะมักจะมีพวกแบบอสูรเจ้าแม่นี่แม่นี่ว่ากวนอิมอะไรเงี้ยเข้ามาโดยที่แบบไม่ต้องมี
เจ้าแม่ดีว่าเจ้าแม่ เสือสิงโตมังกร
แบบซุนหงอคงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเลยโดยที่ไม่ต้องมีการปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอย่างน้องจะเขียนนิยายแฟนตาซีที่น้องสร้างโลกขึ้นมาเองอย่างเงี้ยการที่น้องจะเอาพวก มังกรอะไรเข้ามาน้องต้องให้ reference มันอย่างพี่ตอนพี่เขียนเดเกอร์อ่ะพี่บอกเลย reference มังกรพี่คือมีขน แล้วลักษณะของมังกรพี่เป็นโลกของพี่ก็คือ create เข้ามาเลยว่ามังกรคืออะไรในความรู้สึกพี่อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนที่เขียนเรื่องเซวีน่าอย่างเงี้ยมีสัตว์ เยอะแยะมากมายพี่ก็ต้อง
อย่างตัวโมลีอย่างเงี้ย
create ของพี่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ในกรณีที่น้องเขียนนิยายอย่างเช่นป่าหิมพานต์อย่างเงี้ยเรา setting เป็นป่าหิมพานต์อย่างเงี้ยจะมีกิเลนมีครุฑมีนาคมีอะไรอย่างเงี้ยมา ก็ใช้ได้แต่ทีนี้ประเด็นข้อเสียจริงๆที่พี่เคยอ่านนิยายเกี่ยวกับการนำเอาสัตว์พิเศษหรือสัตว์แบบในวรรณคดีไทยมาใช้หรือสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่มันในโบราณกาลครุฑนาค ยูนิคอร์นสฟิงค์อะไรอย่างเงี้ยมาคือมันขาดชั้นเชิงในการนำเสนอไปอะค่ะคือถ้าน้องอยากจะสร้างกิมมิคให้นิยายของน้องให้มันดูกลืนไม่ให้ดูแบบว่าโดดเพราะว่าข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่นำเอาสัตว์ที่มีอยู่จริงๆในเทพนิยายมาใช้ในนิยายของตัวเองคือ
เพราะเขามีเรื่องราว
มันเกิดภาพจำของการที่ว่าเขาคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบนั้นหรือเฮ้ยสัตว์แบบนี้มันมีมันทำอย่างนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสัตว์ตัวที่น้องเอามาเขามีเรื่องราวของตัวเขาแล้ว
แล้วมันในโลกเนี้ยมันมีคนพูดถึงกิเลนเยอะมากครุฑเยอะมากนาค
มังกรเยอะมาก
เยอะมากอย่างเงี้ยถ้าน้องไม่มีการให้เหตุผลหรือให้ความสำคัญหรือให้รายละเอียดกับมันในแนวทางของเราหรือปรับให้มันเข้ากับเรื่องของเราอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนกับภาพปะติดอ่ะเหมือนนิยายน้องเป็นภาพหนึ่งที่สวยๆน้องก็เอากระดาษงานมาปะอ่ะเนี่ยรวมอยู่ด้วยกันแล้วเป็นนิยายเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ภาพเดียวกันอย่างเงี้ย
มัน
ซึ่งข้อเสียมันเป็นอย่างนั้นมันเลยทำให้ถ้าถามพี่ว่านำเอาสัตว์ในเทพนิยายมาทำเขียนนิยายตัวเองได้ไหมได้แต่น้องต้องพยายามปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับน้องเพราะถ้าเกิดน้องไม่ปรับมันก็กลายเป็นขนมที่ไม่ขนมผสมน้ำยาซึ่งแบบมันเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
คือน้อง
แล้วมันก็ผิดพลาดไปหมดอะไรเงี้ย
แล้วการที่น้องมาปรับมันก็เป็นทำได้หลายอย่างตั้งแต่ปรับเพิ่มลักษณะกิมมิคเข้าไปในสัตว์ที่เอาจะมาใช้หรือน้องปรับ location หรือสิ่งแวดล้อมนิยายของน้องให้มันเข้าคล้ายคลึงกับการที่จะเอาสัตว์ตัวนี้มาใช้เช่นถ้าอย่างที่บอกอย่างที่การพูดว่าถ้า locate น้องคือหิมพานต์อ่ะน้องเอากินนารีเอากิเลนมาไม่ต้องปรับน้องก็ไม่ต้องไปปรับกินนารีหรือกิเลนของน้องเลย
ใช่แต่คือถ้าเกิดไม่ใช่มันก็ต้องมีการปรับแล้วก็มีการ
ให้เหตุผลว่ามันอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ให้เหตุผลมีการอธิบายอะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วแต่เราอะซึ่งความจริงเราไม่ได้เยอะนะแต่คือมันต้องทำให้มันเข้าคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้อะมันก็คือเหมือนอะ ยกให้เหมือนอาหารฟิวชั่นนะน้องต่อให้มันสิ่งที่ไม่ควรอยู่ด้วยกันแล้วไม่อยู่ด้วยกันแต่มันก็ต้องมีการแบบปรับปรุงให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้
อืม
อันนี้คือความน่ากลัวของการความยากในการนำเอาสิ่งที่อยู่ในเทพนิยายมาเขียนนิยายของเราทำได้แต่ต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะแล้วเจอกันค่ะ
อืม